คลิปนี้นะครับ อ่าผมจะได้เรียบเรียงเกี่ยวกับอ่า pressure วัดระดับน้ำของเครื่องซักผ้าซิงเกอร์ไม่ทำงานนะครับ และสาเหตุที่ทำให้อ่า pressure ไม่ทำงานได้มาจากอะไรกันบ้างนะครับ เผื่อที่พ่อบ้านแม่บ้าน หรือพี่น้องมือใหม่จะได้เข้าไปแก้ไขได้ถูกทิศถูกทางนะครับสำหรับเครื่องซักผ้าซิงเกอร์นะครับ เราไปดูอาการเบื้องต้นกันเลยนะครับ อ่าเบื้องต้น pressure ไม่ทำงานนะครับ อาการแบบนี้ขึ้น อี สี่ นะครับ อี สี่ มันฟ้องว่า pressure ไม่ทำงานนะครับ ทีนี้เราต้องไปตรวจเช็คดูที่อ่า pressure ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ อาการขึ้น อี สี่ ฟ้องว่า pressure ไม่ทำงานนะครับ สาเหตุเบื้องต้นเราต้องไปเช็คดูที่ อ่าสายไฟขาดก่อนนะครับอ่าสายไฟขาดหรือเปล่า ช็อกเก็ตสกปรกหรือเปล่า หรือว่า pressure มันเสียเองนะครับ มันเลยขึ้น อี สี่ นะครับ เพราะเครื่องซักผ้าส่วนใหญ่แล้วนะครับอ่าก็จะถูกหนูกัดหนูแทะมาประมาณนี้อ่าเครื่องนี้ที่มาก็เหมือนกันนะครับอ่ามีการต่อสายฟุมสายไฟอ่าเยอะแยะมากมายพอสมควรเนื่องจากว่าถูกหนูกัดนะครับ อาการขึ้น อี สี่ มันฟ้องว่า pressure ตัวนี้ไม่ทำงานนะครับอ่าต้องมาเช็คอยู่ตามนี้เลยนะครับ อี สี่ มาจาก pressure ไม่ทำงาน ทีนี้ อาการที่ pressure ไม่ทำงานมีอีกมีอีกหลายหลายอย่างหลายอันนะครับ ผมจะพาเข้าไปเช็คให้ละเอียดเลยนะครับ ที่มันเกี่ยวข้องกับ pressure วัดระดับน้ำตัวนี้นะครับอาอาการเมื่อกี้ pressure ไม่ทำงานขึ้น อี สี่ แล้วนะครับ ต่อมา pressure ไม่ทำงาน ปล่อยน้ำล้นถังนะครับ เห็นไหมครับอ่าปล่อยน้ำล้นถังสาเหตุมาจากสายยางรั่ว ขอบ pressure รั่วกระบอกลมตันนะครับสำหรับเครื่องซักผ้าซิงเกอร์นะครับอ่าขอบ pressure ก็อยู่ประมาณนี้นะครับอ่าขอบ pressure ก็จะอยู่ตามนี้ เนื่องจากว่า ข้างในจะมียางอยู่นะครับอ่าถ้าถ้าน้ำเข้าถังมาอากาศก็จะดันตามสายนะครับอ่าระหว่างทาง ถ้าสายยางนี้รั่วนะครับ มีลมออกก็ไม่มีอากาศดันแกนเฟอร์ไรต์เหมือนกัน ถ้ามีขอบ pressure ตรงนี้รั่วอากาศก็ออก มันก็ดันแกน pressure ไม่ได้ ทีนี้เขาก็จะปล่อยน้ำล้นถังนะครับเพราะเขาเขาปล่อยน้ำล้นถังแล้วมันจะไม่ซักเลย เนื่องจากว่า กระบวนการอยู่ตรงที่แกน pressure วัดค่าไม่ได้นะครับ และอีกอาการต่อมาก็เกี่ยวข้องกับ pressure เหมือนกันนะครับผมจะพาเข้าไปดูเลยนะครับ อาการต่อมานะครับคือกระบอกลมตัวนี้นะครับ อ่ามีการอุดตันเนื่องจากว่ามีหินปูนบ้างเศษอะไรบ้างเข้าไปอุดตันทำให้อากาศ ไม่สามารถดันไปตามสายยางได้อ่า pressure ก็ทำงานไม่ได้เหมือนกัน อาการนี้ก็จะปล่อยน้ำล้นถังได้เหมือนกันนะครับ อ่าถ้ามันตันตรงนี้แล้วก็เอาสายยางอ่าหาอะไรเข้าไปแย่ๆเอาน้ำใส่ถังแล้วก็เป่าลงไปนะครับ <coughs> ให้เศษขยะ <coughs> หลุดออกไปจากนั้นก็ปั่นหมาดทิ้งนะครับอ่าถึงจะอ่าล้างมันออกไปได้นะครับ มันจะมีเศษอะไรไปอุดตันอยู่ตรงนี้นะครับ หรือบางครั้งก็อยู่ข้างในถังเลยนะครับ มันมีเศษหินปูนนะครับ เราทำความสะอาดตรงนี้ ให้สายยางให้น้ำเข้าถัง <coughs> ได้ขนาดมีอากาศดันขึ้นไปตามสายยางได้โล่ง เครื่องซักผ้าก็จะทำงานได้ตามปกติ ถ้ากระบอกลมตัวนี้ตัน อ่า สายยางรั่วนะครับ สายยางรั่วขอบ pressure รั่ว เขาก็จะปล่อยน้ำล้นถัง ไม่ซักนะครับ เพราะว่าเขาจะไม่ตัดน้ำให้นะครับ เขาก็เลยปล่อยน้ำล้นถัง อันนี้ก็มาจากอ่า pressure วัดระดับน้ำไม่ทำงาน สาเหตุมาจาก <coughs> สายยางรั่ว กระบอกลมตัน ขอบ pressure รั่วนะครับ เดี๋ยวอาการต่อมานะครับ อาการต่อมาที่ทำให้ pressure ไม่ทำงานได้นะครับ pressure ทำงานไม่ได้มาจากน้ำเข้าถังช้าเกินเวลาที่มันกำหนดนะครับ อาการต่อมานะครับ น้ำเข้าถังช้าเกินเวลาที่กำหนด อ่า pressure ก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้ อ่าเห็นครับ ถ้าน้ำไหลประมาณนี้นะครับ <coughs> อ่าน้ำไหลประมาณนี้นะครับ หรือน้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้ไปสักเล็กน้อย น้ำจะเข้าถังช้าเกินเวลาที่มันกำหนด pressure วัดระดับน้ำก็ไม่สามารถที่จะอ่านค่าได้ เขาก็เลยไม่ซัก ในที่สุดเขาก็จะปล่อยน้ำแช่อยู่ตรงนี้บางครั้งน้ำเข้าไปอ่า <coughs> ประมาณยังไม่ถึงครึ่งถัง เนื่องจากว่ามันหมดเวลาในการทำงานครับ ระบบก็จะหยุดการทำงาน สั่งให้น้ำหยุดเข้าถังนะครับ ทีนี้เขาก็จะหยุดการทำงานไปเลยปล่อยน้ำแช่อยู่ตรงนี้นะครับ อ่าเมื่อได้เวลานะครับอ่า ซี พี ยู ในบอร์ดนะครับเขาก็จะสั่งปิดไฟเลยนะครับ เห็นไหมครับ น้ำก็จะแช่อยู่ในถัง สาเหตุมาจากน้ำเข้าถังช้า ยกตัวอย่างเช่นว่า สาม นาที น้ำเข้าถังได้เต็มขนาด เนื่องจากน้ำเข้าได้ตามเวลา เขาก็จะหยุดการทำงานของวาล์วน้ำหยุดน้ำแล้วก็ซักนะครับ เมื่อน้ำเข้าถังช้าเกินเวลาที่มันกำหนด มันก็จะไม่ซัก เพราะฉะนั้นถ้าเป็นอาการแบบนี้ให้พี่น้องมือใหม่หรือว่าพ่อบ้านแม่บ้านเข้าไปตรวจเช็คดูที่วาล์วน้ำนะครับ เพราะปกติเราสังเกตได้ว่า <coughs> ทุกวันน้ำยังไหลแรงดีอยู่เลย วันนี้ทำไมน้ำถึงไหลช้าเหลือเกิน ต้องต้องต้องสังเกตดูให้ดีนะครับ <coughs> ถ้าน้ำไหลช้าเกินเวลาที่มันกำหนดหรือว่าไหลช้าเกินไปผิดปกติ เราก็เข้าไปดูที่วาล์วน้ำนะครับ วาล์วน้ำตัวนี้เขาจะมีตะแกรงป้องกันเศษขยะเข้าไปข้างในได้นะครับแล้วก็หมุนตัวนี้ออกมานะครับหมุน หมุนก๊อกน้ำนี่ออกมาแล้วก็ไปดูที่ตะแกรงข้างในว่ามันมีเศษขยะมีเศษหินปูนหรือว่า ตะกันน้ำเข้าไปปิดกันรูน้ำหรือเปล่านะครับถอดออกมาทำความสะอาดกลับเข้าใส่เหมือนเดิมนะครับ ถ้าน้ำไหลช้าเกินเวลาที่มันกำหนดนะครับหนึ่งก๊อกน้ำอ่า เบื้องต้นมันมาไม่แรงหรือเปล่าหรือก๊อกน้ำมาแรงแต่ไอตัวนี้ตันเราก็ทำความสะอาดได้นะครับอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับ pressure มันไม่สามารถที่จะซักได้เนื่องจากว่าน้ำเข้าถังช้าก็เกี่ยวข้องกับ pressure วัดวัดระดับน้ำเหมือนกันนะครับอาการต่อมานะครับอาการต่อมาที่เกี่ยวข้องกับ pressure วัดระดับน้ำนะครับ อาการต่อมานะครับ จะไม่สามารถปั่นแห้งได้นะครับ สาเหตุมาจาก pressure วัดระดับน้ำไม่ทำงานเหมือนเดิมนะครับ อ่าที่ pressure ไม่ทำงานสาเหตุมันมาจากน้ำออกท่อระบายน้ำทิ้งช้าเกินไปอีกแล้วครับเห็นไหมครับมันมีหลายอย่างหลายอันเดี๋ยวผมก็จะมาสรุปให้ฟังว่าสาเหตุต่างๆมาจากอะไรกันบ้างกลัวลืมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ สาเหตุนี้คือปั่นหมาดไม่ได้มาจาก pressure วัดระดับน้ำเหมือนกันสาเหตุที่ทำให้ pressure วัดระดับน้ำไม่ทำงานมาจากน้ำออกท่อระบายช้าครับ อ่าให้พี่น้องมือใหม่หรือพ่อบ้านในบ้านสังเกตนะครับ เครื่องซักผ้า ไม่ปั่นแห้งนะครับซักได้ตามปกตินะครับจังหวะที่ปล่อยน้ำออกมานะครับจังหวะที่ปล่อยน้ำออกท่อระบายน้ำมานะครับว่ามาสังเกตดูว่าถ้าน้ำมันไหลออกนิดเดียวนะครับน้ำไหลออกนิดเดียวแสดงว่ามันจะหมดเวลาการทำงานของ อ่า แกน ferrite ของ pressure นะครับ ถ้าน้ำไหลออก ท่อระบายแรงดีนะครับอากาศก็จะลดลงนะครับเห็นไหมครับนี่ครับกระบอกลมตัวนี้ครับ กระบอกลมตัวนี้ครับน้ำก็จะไหลลงมาอ่ากระบอกลมตัวนี้ก็ <coughs> ลดอากาศลงมาตามสายยางลงมาเลยครับแกน ferrite ของ pressure ก็จะลดลงลดลงลดลงตามน้ำเลยนะครับทีนี้ถ้าน้ำไหลช้าเกินเวลาที่มันกำหนดนะครับเนี่ยครับไหลช้าเกินเวลาที่มันกำหนด แกน ferrite ยังค้างอยู่ตามปกติอ่า <coughs> ห้านาทีน้ำจะต้องออกจากถังให้หมด อ่าปรากฏว่าสิบนาที <coughs> น้ำออกจากถังไม่หมดแกน ferrite ของ pressure หยุดการทำงานในที่สุดมันก็จะไม่ปั่นหมาดอ่าพี่น้องมือใหม่หรือว่าพ่อบ้านในบ้านก็จะงงเอ้ายังซักได้อยู่เลยทำไมมันถึงไม่ปั่นหมาดนะครับ สาเหตุที่ไม่ปั่นหมาดมาจากน้ำออกท่อระบายน้ำทิ้งช้าเกินไปอ่าเข้าไปตรวจเช็คดูตามท่อนะครับอ่าข้างล่างครับดูว่าเดนน้ำดึงดีหรือเปล่านะครับอ่าแล้วก็ อ่ามีอะไรไปอุดตันอ่าลูกยางหน้ายางหรือเปล่ามีอะไรอุดตันตามท่อระบาย <coughs> น้ำทิ้งนี้หรือเปล่า <coughs> ไปเช็คดูให้ดีนะครับถ้าน้ำไหลออกท่อช้าแสดงว่ามีอะไรไปอุดตันมันมันเลยปั่นแห้งไม่ได้นะครับอาการนี้ก็เกี่ยวข้องกับ pressure วัดระดับน้ำเหมือนกันครับ อ่าโดยรวมแล้วนะครับ <coughs> สรุปความเลยนะครับ อาการซักไม่ได้มาจาก pressure วัดน้ำเสียนะครับ น้ำเข้าถังช้า pressure ทำงานก็ไม่ได้ ปล่อยน้ำอ่าหยุดการทำงานนะครับ พอ pressure รั่วสายยางรั่วนะครับ กระบอกลมตันมันก็จะปล่อยน้ำล้นถังแล้วไม่ซักนะครับ ทีนี้อาการไม่ปั่นหมาดก็มาจากท่อระบายน้ำทิ้ง ไหลออกช้าเกินเวลาที่มันกำหนดนะครับ เพราะฉะนั้นให้พ่อบ้านแม่บ้านเดี๋ยวพี่น้องมือใหม่นะครับ ออกอาการประประมาณนี้นะครับ ให้ไปตรวจเช็คดูตามที่แนะนำไปเลยนะครับสำหรับเครื่องซักผ้าซิงเกอร์นะครับอ่าก็คงจะมีประมาณนี้เท่านั้นเองครับสำหรับเครื่องซักผ้าซิงเกอร์รุ่นนี้นะครับ เนี่ยครับรุ่นนี้นะครับ อ่านะครับลองไปเช็คกันดูนะครับ อาการโดยรวมที่เกี่ยวข้องกับ pressure นะครับ เดี๋ยวอาการต่อไปนะครับ ผมจะพาเข้าไปดูอาการเกี่ยวกับพวกเซ็นเซอร์สวิตช์นะครับว่ามันจะออกอาการยังไงนะครับเพื่อที่จะได้ไปแก้ไขและเป็นแนวทางได้นะครับสำหรับคลิปนี้อ่า ถ้าดีมีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ